สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการพูดไม่ได้สะกดไม่ได้กับ ค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำเนี่ยทำไมเขาถึงเรียกกันว่ารถคว่ำทั้งๆที่ที่จริงแล้วอ่ะรถมันหงายล้อชี้ฟ้าค่ะ ค่ะ ที่เราเรียกกันว่ารถคว่ำนะคะ ก็เป็นเพราะว่าในอดีตเนี่ยคนไทยนิยมสัญจรกันทางน้ำโดยใช้เรือเป็นพาหนะค่ะ และเวลาเกิดอุบัติเหตุทางเรือเนี่ยนะคะ ท้องเรือก็จะพลิกคว่ำลงทำให้เราเรียกกันว่าเรือคว่ำนั่นเองค่ะ ซึ่งต่อมานะคะ ประเทศไทยพัฒนาก้าวหน้ามากขึ้นจนเราได้มีรถยนต์เข้ามาใช้เนี่ย จากที่เราพูดกันว่าเรือคว่ำก็เลยพูดติดปากต่อกันมาเรื่อยๆเป็นคำว่ารถคว่ำนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราเนี่ยไปเปิดพจนานุกรมนะคะ หาความหมายของคำว่าคว่ำเนี่ยก็จะพบว่าคำว่าคว่ำหมายถึงการพลิกสลับจากด้านบนลงไปด้านล่าง ซึ่งถ้าหากว่าเราจะพูดคำว่ารถคว่ำก็คงจะไม่ผิดอะไร เห็นด้วยกับเหตุผลนี้ไหมคะ ถ้าเห็นด้วยก็จบ